กลับเข้าสู่รายการ Volleyball Corner นะครับผมก็ยังอยู่ในห้องฟิตเนสนะครับของสนามการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกทนะครับแล้วก็ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งนักกีฬาที่คุณผู้ชมนะครับอยากจะรู้จักกันเป็นพิเศษนะครับทางด้านของน้องดาน้องแนนทัดดาว นึกแจ้งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องเคลียร์กันก่อน
ค่ะ
เคลียร์ก่อนในเรื่องของชื่อเพราะว่าในทีมเยาวชนหญิงทีมชาติไทยเนี่ยหลายคนสับสนเหมือนกัน
ค่ะ
กติกาแก้วพิน
ค่ะ
ชื่อชื่อเล่นว่าดาวนะครับแก้วกัลยากมลธลา
ดาวค่ะ ทิพย์ค่ะ
ชื่อทิพย์
ค่ะ
แล้วก็หนูชื่อทัดดาว นึกแจ้งแต่ชื่อเล่นว่า
แนนค่ะ
แนนนะครับปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเก้าแล้วค่ะ
สิบเก้าแล้วเป็นคนจังหวัด
ร้อยเอ็ดค่ะ
ร้อยเอ็ดแต่ว่าเราก็มาเรียนที่ขอนแก่น
ขอนแก่นค่ะ
ขอความเป็นมาเล็กน้อยหน่อยตอนที่เราอยู่ร้อยเอ็ด สมัยก่อน
ก็ ร้อยเอ็ดก็แข่งธรรมดาอำเภออะไรเนี่ยค่ะ ไปแข่ง
ที่จำได้เดี๋ยวจำได้แบบ เราอายุเท่าไหร่ตอนนั้นประมาณที่เล่นวอลเลย์บอล
ก็ สิบ สิบเอ็ดสิบสองค่ะ
สูงๆอย่างเราบาสก็ได้นะ
ใช่
มีคนมาถามบ้างไหม
ก็ถามส่วนมากเขาจะถามว่าหนูเล่นบาสคิดว่าหนูเล่นบาส
อ่า แต่ว่าเราวอลเลย์
มันเล่น
อะไรทำให้เล่นวอลเลย์
ก็ชอบอะค่ะ ชอบมาตั้งแต่เด็ก ตอนเด็กๆก็ดูวอลเลย์บอลที่ชุดใหญ่ทีมชาติชุดใหญ่
อุ้ยงั้นก็แสดงว่าต้องรู้จักพี่ๆเขาหลายคนเลย
ก็ที่ชอบชอบก็ดูตั้งแต่แรกจำได้ชอบพี่นุช นุสลา
นุสราต้อมคำ
ชอบ
มือเซต
ปลื้มพี่เขาอะค่ะ
ชอบสไตล์ความน่ารักฝีไม้ลายมือ
ชอบ ค่ะ
นะครับแล้วก็ผลงานต่างๆนะครับอ่ะขยับเข้ามาคราวนี้พอเราเริ่มเล่นวอลเลย์บอลละแล้วขยับมาที่แบบจริงๆจังๆ
ค่ะ จริงๆจังๆมห้า
ที่เข้ามาเล่นจริงๆจังเลย มห้า
ค่ะ แบบมาอยู่ขอนแก่นเลยนะคะ
มาอยู่ขอนแก่นเรามาอยู่ตอนมไหนครับ
มสี่ปิดเทอม
มสี่ แล้วไปทำท่าไหนอ่ะเราถึงได้มาอยู่ขอนแก่นครับ
ก็มีโค้ช อาจารย์พ่ออาจารย์แม่ค่ะ อยู่อยู่ร้อยเอ็ดนะคะ
ครับ
เขาเห็นหนูไปแข่งอยู่จังหารนะคะแล้วเขาอาจารย์พ่ออาจารย์แม่เขารู้จักกับอาจารย์บรรจงค่ะ
อืม ครับ
เขาก็เลยโทรประสานกับอาจารย์บรรจงอะค่ะ
อืม
บอกว่ามีหนูเนี่ยค่ะ มีสูงตัวสูงแบบนี้ค่ะ
ครับ
เขาก็เลยบอกอาจารย์บรรจงมาดูค่ะ
อืมพอเขามาคุยกับเรา ว่าจะชวนไปอยู่ด้วย
แล้วก็ชวนนะคะ บอกว่าก็ให้หนูไปลองดูว่าหนูอยู่ได้เปล่าค่ะ
อืม ครับ คุณพ่อคุณแม่ว่าไง
คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ว่าอะไรค่ะ ก็แล้วแต่หนู เขาก็ถามหนู หนูบอกว่าหนูชอบค่ะ ชอบกีฬา ชอบวอลเลย์บอล
ชอบวอลเลย์บอลลองไปดู
ค่ะ
พอ
ไปดู
ก้าวเข้ามาแล้วมาเรียนเพราะต้องกินนอนอยู่ที่นั่นแล้วใช่ไหมครับ
อยู่ที่นั่นแหละ
เป็นอย่างไรบ้างครับตอนแรก
ตอนแรกก็ร้องไห้เลยค่ะ
คิดถึงบ้าน
คิดถึงบ้านแบบร้องไห้อะค่ะ
แล้วติดต่อกับคุณพ่อคุณแม่บ้างไหมครับตอนนั้น
ติดต่อค่ะ ก็ตอนนั้นหนูมาอยู่ใหม่ๆ อาจารย์เขาก็อนุอนุโลมให้ใช้ค่ะ
เบอร์โทรให้โทรหา
โทรหาได้ ใช้ได้ตอนนั้นใช้ได้ประมาณสองอาทิตย์เนี่ยค่ะแล้วหนูก็กลับบ้าน
ครับ
กลับบ้านแบบ
กลับบ้านทีต้องมีร้องไห้แหละ
ร้องไห้ <laughs> คิดถึงบ้าน
แล้วปรับตัวเข้าหากับเพื่อนๆเหรอครับ
ได้ดีค่ะ
โอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
เราเป็นคนพูดน้อยด้วย
ไม่ค่อยพูดค่ะ
ไม่ค่อยพูด ติดกับการเล่นวอลเลย์บอลที่เริ่มจริงจังขึ้นแตกต่างจากที่เราฝึกฝนในตอนที่อยู่ร้อยเอ็ดไหมครับ
แตกต่างค่ะต้องซ้อมทุกวันเช้าเย็นค่ะ ท้อค่ะแบบ แบบเหนื่อยอะค่ะเหนื่อยจนอยากกลับบ้านจนไม่อยากเล่นอีกนะคะแต่ก็สู้ค่ะสู้จนมาถึงทุกวัน
อะไรที่ทำให้เราสู้ครับ
ก็ เพื่อพ่อเพื่อแม่เพื่ออนาคตที่ดีของเรา
อืมเพราะว่าตอนนี้เรื่องของรายได้นะถ้ามองกันจริงๆวอลเลย์บอลก็เป็นอาชีพได้แล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็สามารถทำให้เราได้ไปศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยมีมหาวิทยาลัยรองรับด้วย
ค่ะ
อะไรประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้เรายังอยู่มัธยม
อยู่มหกค่ะจบปีนี้ค่ะ
จบปีนี้ละ
ค่ะ
เราติดต่อกับเพื่อนๆติดต่อกับทางบ้านยังไงอ่ะ
ตู้สาธารณะค่ะ
คือไปไหนก็
ค่ะถ้ามีก็โทรตู้หาพ่อแม่เวลาออกไปแข่งอย่างเงี้ยค่ะ
Facebook ไม่ได้เลย
ไม่ได้ค่ะ
ห้ามเป็นอันขาดเลยก็คือนี่เป็นกฎของของหนองเรือวิทยา
หนองเรือ ค่ะ
ถ้าเกิดว่า พี่เชื่อว่าต้องมีคนเคยผิดกฎ
ก็มีบ้างค่ะ
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับตัวเอง
ก็โดนทำโทษค่ะถ้าแบบ หนักอย่างนี้ก็โดนตีค่ะ
อืม
แบบ โดนตีอาจารย์ก็เขาจะเรียกไปอบรมค่ะว่าอย่าทำอีกอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ อืม ก็คือมีการอบรมตักเตือน
อบรมค่ะ
นะครับอ่ะพอมาถึงตรงนี้แล้วผ่านพ้นไปแล้วคราวนี้เรามาเล่นในระดับที่สูงขึ้นก็คือติดธงทีมชาติครั้งแรกที่ติด รู้สึกยังไง
ก็ดีใจค่ะแบบ เราทำได้อะค่ะ
อืม ครั้งแรกติด ภูมิใจ
ภูมิใจอะค่ะ
ที่ผ่านมาหายเหนื่อยเลยดิอย่างเงี้ย
หายเหนื่อยค่ะ
นะครับแล้วมองยังไงกับอนาคตทีมชาติของเราตอนนี้เพราะหลายคนจับตามองเหมือนกันว่าตำแหน่งบอลสั้นเร็วเนี่ยนะครับ เราอาจจะได้ไปทดแทนรุ่นพี่อย่างปลื้มจิตร์ ถินขาว ก็คือมองเป้าหมายเหมือนกัน
ค่ะ
อยากให้ถึงจุดนั้น
ค่ะ
นะครับในลีก สร้างรายได้ให้กับเรา พอสมควรเลย
ก็ได้พอสมควร
มีการแบ่งการใช้เงินอย่างไร
ก็ ใช้แบบ เป็นเดือนค่ะใช้ได้เป็นเดือน
ได้มีส่งกลับบ้านบ้างไหมครับ
ก็มีบางครั้งค่ะถ้าถ้ามีตังเก็บก็ส่งให้พ่อให้แม่
ก็คือ ขอความลับนิดนึงแล้วกัน ก้อนใหญ่ที่สุดที่เราเคยได้รับจากกีฬาวอลเลย์บอลเท่าไหร่ ได้
ประมาณสองสามหมื่นเนี่ยค่ะ
อ๋อแล้วก็เอาให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เก็บไว้ด้วย
ค่ะก็เก็บไว้ใช้ตัวเองด้วยค่ะ
แล้วไลฟ์สไตล์ชีวิตการใช้ส่วนตัวของเรา ปกติแล้ว ทำอะไรบ้างครับวันๆนอกจากถ้าซ้อมเสร็จแล้ว
ไม่ทำเลยค่ะเหนื่อยซ้อมเหนื่อยก็ มันก็ ถ้าว่างๆหน่อยก็จะไปเที่ยวหน่อยค่ะ
ก็อยากจะให้ ทัดดาวหรือว่าน้องแนนเนี่ยก็อยากให้ขอบคุณแฟนคลับหน่อยที่หลายคน ให้ความสนใจเรามากๆเลยตอนนี้
ค่ะ ก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะที่คอยให้กำลังใจและเชียร์หนูมาตลอดค่ะ ก็หนูจะทำให้เต็มที่ค่ะ
นะครับก็ด้วยความหวังต่างๆจากตัวเราเองด้วยจากแฟนคลับด้วยอยากจะเห็นเราเล่นในเวทีที่สูงขึ้นนะครับพี่ก็ขอเป็นตัวแทนส่วนหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันขอให้ประสบความสำเร็จในนักวอลเลย์บอลนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะนี่ก็เป็นนะครับส่วนตัวของน้องๆนะที่ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาทำความรู้จักกันนะครับวันนี้ก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับผมเอกประวิทย์ ธรรมดีนะครับแล้วก็ น้องแนนทัดดาวนึกแจ้งต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บายค่ะ <laughs>